สุดท้ายเนี่ยนะคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องตั้งใจฟังนิดนึงค่ะนะคะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะต้องมีความระมัดระวังด้วยนะคะวันที่15มีนาคม2554ที่ดิฉันเว้นวรรคเอาไว้บอกว่าจะพูดคุยในช่วงท้ายเนี่ยนะคะ ก็คือในวันที่15เนี่ยนะคะ ดิฉันแล้วก็พี่ไก่แมลงสาบแล้วก็น้องแหวงเนี่ยนะคะ จะไปร่วมงานต่อต้านโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์โรงงานไฟฟ้าถ่านหินที่อำเภอพนมสารคามเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็ดิฉันเองเดินทางจากที่เนี่ยแหละค่ะที่ บ้านศิลปะดนตรีนะคะจากจุดตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วก็มีการได้นัดหมายกับพี่ไก่แมลงสาบนะคะที่ตรงเกาะโพ นะคะดิฉันก็เดินทางไปกับน้าแหวง2คนนะคะเดินทางโดยรถส่วนตัวของดิฉันนะคะ แล้วก็ไปยังจุดนัดหมายที่เกาะโพนะคะเราคิดกันว่าเอ๊ะถ้าเราประหยัดน้ำมันกันได้ก็จะดีรวมกัน ไปรถหนึ่งคันก็พอก็เลยนัดกันที่เกาะโพแล้วก็รถของพี่ไก่เนี่ยนะคะจอดไว้ที่เกาะโพแล้วก็เดินทางโดยรถของดิฉันนั่นเองนะคะแล้วก็ เรานัดกันว่า 4 โมงเย็นนะคะไปเจอกันแล้วก็ 4 โมงครึ่งนะคะ 16:30 น. 4 โมงครึ่งเราออกจากจุดนัดพบก็คือที่เกาะโพนั่นเองตลาดเกาะโพนะคะแล้วก็ออกเดินทางมาจะมุ่งหน้าไปยังที่ว่าการอำเภอพนมสารคามแล้วก็ที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็คืองานศพของคุณแม่ของพี่โสพลนั่นเองคือสองงานที่เราจะไปนะคะ ปรากฏว่าเดินทางออกจากเกาะโพเนี่ยนะคะได้ประมาณสัก10 กว่ากิโลระหว่างเกาะโพ จะเข้าแปลงยาวเนี่ยนะคะ ขณะนั้นเนี่ยฝนตกหนักมากๆค่ะตกหนักมากๆมากใน ที่ดิฉันเรียกว่าไม่เคยขับรถแล้วเจอฝนตกหนักขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตเนี่ยนะคะ แล้วก็ดิฉันขับเป็นผู้ที่ขับรถนะคะแล้วก็ ระหว่างนั้นเนี่ยฝนตกหนักจริงๆหนักแบบมืดฟ้ามัวดินนะคะแล้วก็ ถนนเนี่ยน้ำหลากด้วยนะคะแล้วก็บวกกับถนนที่ลื่นแล้วก็ ล้อรถของดิฉันเองเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมันโล้น <laughs> โล้นหมดละคือช่างเนี่ยได้บอกกับดิฉันตั้งแต่ปีที่แล้วโน่นนะคะปลายปีที่แล้วเนี่ยช่างบอกกับดิฉันว่าให้ดิฉันเนี่ยกลับยางซะเพราะว่า จะได้ มีความ balance กันนะคะมีความเสมอกันแต่ดิฉันไม่ทำ นี่เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะคะ สมรรถนะของรถเนี่ยนะคะ สมรรถภาพของรถ เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะความสมบูรณ์ของรถ ทุกส่วนทุกชิ้นนะคะ ส่วนประกอบของรถทุกชิ้นเนี่ยสำคัญมากๆนะคะดิฉันบอกว่าดิฉันเนี่ยมีความประมาทมากๆเลยนะคะไม่เชื่อช่างตั้งแต่ปลายปีที่แล้วบอกว่าให้ดิฉันกลับยางหรือว่าเปลี่ยน ยางซะนะคะแต่ว่าไม่ทำนะคะในขณะนั้นเนี่ยนะคะ ดิฉันบังคับรถไม่ได้นะคะบังคับรถไม่ได้รู้สึกเลยนะคะรู้สึกว่าเกิดปัญหาแน่ๆ ขณะนั้นเนี่ยนะคะก็รถก็เสียหลักนะคะแล้วก็พุ่งลงข้าง เกาะกลางถนน นะคะซึ่งลึกมากๆนะคะเกาะกลางเนี่ยจะเป็นแอ่งเลยนะคะถ้าคุณฟังเคยผ่านถนนเส้นสาย331เนี่ยนะคะ ระหว่างเกาะโพจะเข้าแปลงยาวเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่า ช่วงเกาะกลางนั้นลึกมากแต่ว่าโชคดีที่มี ต้นไม้เนี่ยขึ้นเยอะนะคะแต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะคะเป็นต้นไม้เล็กๆแล้วก็เหนียวแน่นพอนะคะดิฉันเองเนี่ย บังคับรถไม่ได้แล้วก็ปล่อยรถตามสภาพละนะคะทุกคนนิ่งกันหมดไม่มีใครส่งเสียงเอะอะโวยวายทุกคนเลยนะคะดิฉันเองก็ กำลังจะบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีก็คือว่าหนึ่งถ้าหากว่าเรามีสติ นะคะเรามี เรียกได้ว่าสมาธิที่ดีเนี่ยเรา ก็สามารถที่จะ กำหนดได้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะดิฉันไม่กระโตกกระตากทุกคน3คนที่นั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่ไก่น้าแหวงแล้วก็ดิฉันเองไม่มีใครส่งเสียงร้องใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าทุกคนมีสติกันอยู่นะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามบังคับ พวงมาลัยรถเนี่ยให้มันอยู่ในรัศมีที่ไม่พุ่งไปไกลมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันบังคับไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ รถเนี่ยนะคะพุ่งไประยะ เกือบ200เมตรนะคะ ไม่ใช่แบบระยะสั้นๆเลยนะคะไกลมากแล้วก็รถพุ่งแรงมากในขณะที่รถพุ่งอยู่นั้นเนี่ยดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่าทั้งน้าแหวงด้วยนะคะมีความรู้สึกว่ารถจะต้องคว่ำแน่ๆพลิกคว่ำแน่ๆเลยแต่ว่าโชคดีที่ ขณะนั้นเนี่ยในขณะที่เราคิดว่ารถมันจะต้องพลิกคว่ำเนี่ยมันกลับหยุดนิ่งเลยนะคะหยุดนิ่งแน่นิ่งเลยนะคะ และขณะนั้นฝนก็ตกหนักในขณะที่รถหยุดนั้นเนี่ยนะคะพวกเราก็ออกจากรถไม่ได้นะคะพี่ไก่ก็มีสติคนแรกเลยนะคะบอกว่าให้ปิด สวิตช์รถนะคะแล้วก็ปิดสัญญาณไฟให้หมดเพราะว่าตอนฝนตกเนี่ยเราจะเปิดไฟเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่ารถของดิฉันเนี่ยใช้แก๊สนะคะก็เลยต้องรีบปิด ในขณะที่เรารถเนี่ยมันหยุดแล้วแต่เราก็ออกจากรถไม่ได้ฝนตกหนักมากๆดิฉันก็เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยขับรถลงไปจอดแน่นิ่งเฉยๆแล้วก็ไม่มีรถคันไหนนะคะที่ลงมาดูเราเลย <laughs> นะคะก็คือคงจะนึกว่าเรานึกสนุกแล้วมั้งขับรถลงไปจอดข้างล่าง สองเส้นเท่านั้นยังอยู่อีก2เส้นนะคะต้องรอปัจจัยก่อน <laughs> นะคะดิฉันเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องซ่อมรถแต่ว่าซ่อมรถยังดี นะคะดี เราเพียง แต่ว่าจะต้องซ่อมรถ นะคะเรื่องนี้เนี่ยดิฉันอยากจะเตือนคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะท่านที่ขับรถโดยเฉพาะท่านที่ขับรถนะคะก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ดูสภาพของรถนิดหนึ่งยาง นะคะเบรกนะคะแล้วก็น้ำในหม้อน้ำนะคะแล้วก็ระบบสัญญาณไฟต่างๆทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบของรถสำคัญทุกชิ้นเลยค่ะนะคะอย่าประมาทนะคะชีวิตของเรา ทุกคน อย่าประมาทนะคะแล้วก็การที่จะสูญเสียชีวิตนั้นไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรเลยนะคะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดกับดิฉันแล้วก็น้าแหวงแล้วก็ พี่ไก่แมลงสาบเนี่ยนะคะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีจริงๆนะคะ เราออกจากบ้านไปเนี่ยเราไม่ได้สั่งเสียพ่อแม่พี่น้อง สักคนเดียวนะคะไม่ได้มีลางบอกเหตุใดๆเลยทั้งสิ้นเลยนะคะเราไม่มีโอกาสได้สั่งเสีย ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องของเราเลยนะคะสักคนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตที่เหลืออยู่ลมหายใจที่เหลืออยู่ทุกท่านเนี่ยนะคะดิฉันอยากจะบอกว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำดีแล้วก็ละเว้นในการทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะคะเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั้นอยากให้ทุกท่านได้ประกอบคุณงามความดีนะคะ ปล่อยวางหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าในขณะที่ทุกวินาทีเนี่ยนะคะเราไม่อาจจะรับรู้หรือว่ารับทราบได้เลยนะคะว่า เราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่วันไหนนะคะดิฉันเองก็ เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วก็ไม่ได้ประมาทใดๆทั้งสิ้นนะชีวิตดิฉันไม่เคยที่จะประมาทเลยนะคะแต่ว่า อาจจะเรียกได้ว่า บกพร่องนะคะในการที่ ไม่เชื่อฟังช่าง <laughs> นะคะ นั่นก็คือ เราบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราไม่ประมาทหรอกแต่จริงๆประมาทไปแล้วนะคะการที่เราบอกว่าเราไม่ประมาทเราประมาทแล้ว <laughs> นะคะนี่แหละคืออุทาหรณ์ที่จะ บอกให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะเป็นอุทาหรณ์จริงๆแล้วก็อย่าไปบอกว่ากลัวตายขึ้นมานะคะไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ฟังนั้นกลัวตายนะคะทุกคนเกิดมาก็ตายทุกคนนั่นแหละค่ะแต่ว่าลมหายใจที่มีอยู่เนี่ยแหละค่ะสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะนะคะอยากให้ประกอบคุณงามความดีทำความดีเข้าไว้นะคะเราเนี่ยตายไปแล้วไม่สามารถที่จะมานั่งพูดนั่งคุยอะไรได้แล้วไม่สามารถที่จะทำอะไรอีกได้แล้วแต่สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ เราสามารถที่จะ เขียนบันทึกเอาไว้ได้ นะคะเราสามารถที่จะฝากผลงานดีๆเอาไว้ได้สิ่งดีๆที่เราได้ทำเอาไว้นั่นแหละค่ะ ผู้ที่เขายังอยู่เขาจะพูดถึงเราได้นะคะเขาจะไม่ด่าทอเราไม่บอกว่าเอ้ยสมน้ำหน้ามันตายแล้วก็ดีนะคะ ใครไม่อยากที่จะ ตายแล้วโดนกระหน่ำซ้ำเติมแบบนั้นอีกเนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกวินาทีที่ทุกๆท่านนั้นยังหายใจอยู่ได้ประกอบคุณงามความดีนะคะของทุกๆท่านไปมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำกันไป เรามีหน้าที่ของเราเราทำหน้าที่ของเราไปนะคะเรามีหน้าที่ที่เป็นประชาชนอยู่ในภาคประชาชนเราก็ทำหน้าที่ของภาคประชาชนไปใครที่เขาเป็นนักการเมืองเขาจะทำในหน้าที่ของเขาในแบบนักการเมืองเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาไปแล้วก็จะต้องทำให้ดีด้วยนะคะ นะคะในเช้าวันนี้ดิฉันก็อยากที่จะ มอบอุทาหรณ์ฝาก ย้ำเตือนฝากเตือนเอาไว้ให้คุณฟังที่รับฟังอยู่ในวันนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะมันเกิดขึ้นกับตัวดิฉันเองแล้วก็ อย่างน้าแหวงอย่างพี่ไก่แมลงสาบที่ได้ร่วมงานกันมานานหลายสิบปีเนี่ยนะคะ ก็เกือบที่จะเอาชีวิตไป ทิ้งเอาไว้ระหว่างเส้นทางเกาะโพแปลงยาวแล้วนะคะเกือบจะตั้ง3ศพแล้วนะคะก็ สูดลมหายใจเข้าออกนั้นนะคะไม่คิดทำในสิ่งที่ไม่ดีก็พอแล้วค่ะนะคะไม่ต้องถึงขั้นว่าจะไปบวชเรียนอะไรนะคะแต่ว่าพื้นฐานของจิตใจของทุกคนถ้าหากว่ามีพื้นฐานของคุณธรรมมีพื้น ฐานของคุณงามความดีปูเอาไว้นะคะก็ผลของการที่เรากระทำสิ่งใดๆก็แล้วแต่จะออกมาเป็นผลบวกเป็นผลดีทั้งสิ้นเลยค่ะนะคะ นะคะไม่ใช่ว่าแหมดิฉันไปประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็มาเชิญชวนทุกคนแหมไปทำความดีกันใหญ่เชิญเข้าวัดไม่ใช่นะคะดิฉันถ้าหากว่าคุณฟังทุกๆคนเนี่ยนะคะได้ฟังติดตามดิฉันอยู่เป็นประจำก็จะทราบดีว่าดิฉันก็จะ พูดในนัยยะแบบนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะอยากที่จะเชิญชวนทุกๆคนเนี่ยได้ทำความดีทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ สุดท้ายก็อยากให้ทุกๆท่าน นะคะวันนี้ขออนุญาตขออภัยที่ไม่ได้เปิดเพลงลูกกรุงให้ฟังกันเลยนะคะก็ขออภัยแล้วก็ขอฝากเอาไว้นะคะในวันถัดไปก็แล้วกันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้อยากให้ทุกท่านนะคะคิดดีทำดีแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกๆท่านได้ทำความดีรักพ่อหลวงของเราพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสรัญญาอัครราชในนามของกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ